对不起，如果不提高预算的话，我没法成家。ขอโทษนะยิหวา พอดีลูกค้ามีเวลาไม่ค่อยมาก
เข้าใจค่ะพี่อาร์ต งานของพี่อาร์ตก็ต้องมาก่อนสิคะ
งานทุกงานเนี่ยมีความสำคัญหมดครับ อยู่ที่ว่า priority ที่เราต้องจัดการให้มันดี
ค่ะ ยิหวาก็คิดเหมือนพี่อาร์ตเลยค่ะ ทุกๆวันนะคะยิหวาก็จัดลำดับความสำคัญแบบนี้แหละค่ะ
แล้ว priority อันดับหนึ่งของยิหวาเนี่ยมันคืออะไรล่ะครับ
แน่นอนค่ะว่าอันดับหนึ่งของยิหวาเนี่ยก็คือ
แต่งหน้าแต่งตัว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่อาร์ต อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ เรื่องเรียนค่ะแล้วก็เรื่องงานสิคะ
เออเออไอคราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยมันถึงไหนแล้วงานอะ
อ๋อ อ่า
มาดูสิ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คราวที่แล้วถึงตรง นี้ค่ะ
ยิหวา
ค่ะ
แอบมองพี่ทำไม
ค่ะแอบมอง พี่อาจคิดไปเองป่ะเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้ช่างนาขันเซนี่กระไร
สงสัยพี่จะเข้าใจผิด
ค่ะ
ฮัลโหลมิ้น สุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ พอดีคุยงานกับน้องอยู่ ทีนี้เจอกันนะ บาย อันดับสอง บางทีก็หนึ่งแล้วแต่ช่วง
ค่ะ
แฟนไง แล้ววันนี้ไม่มีนัดกับแฟนเหรอ มันสำคัญนะเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอกันค่ะ ยิหวาก็เอาเขาไว้อันดับต้นๆของยิหวาเหมือนกัน